ผู้สื่อข่าวรายงานว่า Facebook Fanpage คนรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีโพสต์ภาพพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเมื่อครั้งเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาในการฝึกปฏิบัติการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานหรือ ซี พี อาร์ ณ โรงเรียนจิตรลดาเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ คือการช่วยฟื้นคืนชีพและการใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจอัตโนมัติหรือ เอ อี ดี ให้เกิดความชำนาญเพื่อนำความรู้ดังกล่าวไปช่วยเหลือผู้อื่นให้ปลอดภัยในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างถูกต้อง เครื่องกระตุ้นหัวใจอัตโนมัติ เอ อี ดี เป็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาลตามกฎหมาย ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ใช้ได้ ทำให้สถานการณ์การรอดชีวิตภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน นอกจากโรงพยาบาลของประเทศไทยอยู่ในอัตราที่ต่ำมาก ประมาณร้อยละสอง ขณะที่สหรัฐอเมริการ้อยละสี่สิบแปด และในประเทศส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบ จึงจำเป็นต้องเพิ่มการฝึกอบรมประชาชนบุคลากรที่ฝึกสอน เช่นหุ่นฝึกการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน และเพิ่มจำนวนการกระจายเครื่อง เอ อี ดี ที่มีอยู่ในประเทศไทยให้มากขึ้น เพื่อให้ประชาชนผ่านการฝึก ซี พี อาร์ ให้ได้ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้